เศรษฐา หารือ Robert Bosch ยันร่วมมือไทย ผลิตชิ้นส่วน รับตลาดรถยนต์ EV บริษัท Robert Bosch พร้อมส่งเสริมความร่วมมือกับไทย ผลิตชิ้นส่วน และระบบขับเคลื่อนสำหรับ EV รองรับตลาดรถยนต์ EV ที่กำลังเติบโต หลังนายกรัฐมนตรีไทย เศรษฐา พบหารือกับประธานบริษัทเอกชนชื่อดัง วันที่ 18 มกราคมเมื่อเวลา 10:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นเมืองดาวอส ซึ่งช้ากว่าไทย 6 ชั่วโมง ณ ศูนย์ประชุมคองเกรสเซ็นเตอร์เมืองดาวอส สมาพันธรัฐสวิส นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพบปะกับดร.คริสเชน ฟิชเชอร์ รองประธานกรรมการบริหาร Deputy Chairman of the Board of Management บริษัท Robert Bosch บริษัทเทคโนโลยียานยนต์ชั้นนำของโลกเชี่ยวชาญด้านการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคบริโภคเทคโนโลยีพลังงานและอาคารดำเนินงานในกว่า 60 ประเทศทั่วโลก นายกรัฐมนตรีและบริษัท Robert Bosch หารือถึงการลงทุนของบริษัทในประเทศไทย ทั้งในด้านการขับเคลื่อน Automotive และธุรกิจที่ไม่ใช่ด้านการขับเคลื่อน Non-Automotive ถือว่าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก โดยโรงงานในประเทศไทยถือเป็นศูนย์กลางในการผลิตของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีขนาดใหญ่ที่สุด ในภูมิภาคส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ ในภูมิภาครวมไปถึงญี่ปุ่นด้วย บริษัทมีความตั้งใจที่จะขยายการผลิตไปสู่การผลิตชิ้นส่วนของรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อรองรับตลาดรถยนต์ EV โดยจะสร้างโรงงานเพิ่มในประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะผลิตได้เต็มศักยภาพได้ภายในปี 2026 ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ชวนให้บริษัทมาตั้งสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาค Regional HQ ในไทย โดยพร้อมจะสนับสนุนในมาตรการต่างๆ